สวัสดีค่ะทุกคน มินพีชยาค่ะในวันนี้หน้าสดเลยนะคะ มารีวิวหน้าสดแบบให้ทุกคนเห็นกันไปพร้อมกันเลยนะคะ กับการบำรุงผิวอันนี้ Icon Face Eye Serum เซรั่มหน้ากระจกตัวใหม่ น้องใหม่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปรีวิว packaging สวยงามหรูหรามาก ตัวกล่องก็ โห หรูมากนะคะ นี่ เป็นหยดแบบนี้ แล้วก็หยดลงไปที่ผิวได้เลย เหมือนมีหยดน้ำอยู่บนหน้า แล้วก็วนอย่างนี้เลยค่ะ ลูบออกข้าง ออกข้าง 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 เนื้อครีมก็จะเป็นเจลไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ โอ้หอมมาก แล้วก็รู้สึกว่าหน้าชุ่มชื่นมากนะคะ ตัวนี้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงเลย โอ้ การได้ล้างหน้าแล้วก็เติมครีมระหว่างวันนี่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เป็นอะไรที่แบบ สดชื่นมากเลยทุกคน ดูสิคะ เซรั่มหน้ากระจกนะทุกคน ใช้แล้วผิวจะแวววาวเหมือนกระจก แล้วก็ต้องมีไว้ติดกระจกของทุกคนด้วยนะ นี่ Icon Face Eye Serum เซรั่มหน้ากระจก ขวดนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ราคาข้างกล่องทุกคน หาซื้อได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ตัวแทนจำหน่าย The Icon Group ทั่วประเทศไทย ทุกคนต้องรีบมีแล้วนะ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อ ต้องไปลองด้วยตัวเองนะคะ Icon Face Eye Serum เซรั่มหน้ากระจกค่ะ